เรามีเรื่องที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะโลกของเรามีการจัดอันดับมากมาย อย่างเช่นวันนี้เรามีการจัดอันดับในส่วนของอนิเมะหรือว่าหนังสือการ์ตูนมาให้ได้ชมกันครับ 10 อันดับอนิเมะที่ได้รับเรทของ IMDB ที่สูงที่สุดในโลกมีเรื่องไหนกันบ้าง แล้วเรื่องไหนที่คุณชอบกันบ้างล่ะ ถ้าพูดถึงการ์ตูนอนิเมะแล้วก็จะบอกว่าเป็นที่ชื่นชมของทุกเพศทุกวัยเลยก็ได้ เพราะไม่ได้มีแต่เด็กๆเท่านั้นที่ดู ผู้ใหญ่อย่างเราๆก็ดูกันครับ แหมจะไม่ดูได้ยังไงล่ะ การ์ตูนบางเรื่องมันโตมาพร้อมๆกับเราเลยนี่นา บางเรื่องฉายมาก 20-30 ปียังไม่จบเลย มีเป็นร้อยเป็นพันตอน แต่บางเรื่องก็เอาเป็นการ์ตูนแอนิเมชั่น ทั้งๆที่ไม่ใช่การ์ตูนแอนิเมชั่นก็ไม่ใช่เรื่องผิดเช่นกันครับ การดูแอนิเมชั่นเนี่ยไม่สามารถวัดความเป็นเด็กความเป็นผู้ใหญ่ได้นะครับ ผู้ใหญ่ก็ดูได้เด็กก็ดูดี พูดถึงการ์ตูนอนิเมะแล้ว เราจึงต้องจัดอันดับ 10 อนิเมะที่ได้รับเรทของ IMDB ที่สูงที่สุดในโลกมาให้ได้ชมกันครับ มาดูกันเลยว่าเรื่องไหนจะได้คะแนนเรท IMDB สูงที่สุดในโลกกันครับ อันดับที่ 10 Bleach ได้คะแนนจาก IMDB 8.3 คะแนนจาก 10 คะแนนครับ อันดับที่ 9 Naruto ชิปปุเดน ได้คะแนนจาก IMDB 8.6 คะแนนจาก 10 คะแนนเต็มครับ อันดับต่อมาอันดับที่ 8 One Piece ได้คะแนนจาก IMDB 8.8 คะแนนจาก 10 คะแนนเต็มครับ อันดับต่อมา อันดับที่ 7 Dragon Ball Z ได้คะแนน 8.8 คะแนนจาก 10 คะแนนจาก IMDB ครับ อันดับต่อมา อันดับที่ 6 Attack on Titan ได้คะแนน 8.9 คะแนนจาก 10 คะแนนครับ อันดับที่ 5 Hunter X Hunter ได้คะแนน 9 คะแนนจาก 10 คะแนนครับ อันดับที่ 4 Death Note ได้คะแนน 9 คะแนนจาก 10 คะแนนครับ อันดับที่ 3 Full Metal
เพิ่มเติมนะครับ
Alchemist
หนังเรื่องนี้ก็คือหนังที่เรารู้จักกันในชื่อแขนกลคนแปลธาตุนั่นเองนะครับ
ได้คะแนน 9 คะแนนจาก 10 คะแนนครับ อันดับที่ 2 Avatar Last Airbender ได้คะแนน 9.2 คะแนนจาก 10 คะแนนครับ อันดับที่ 1 One-Punch Man ได้คะแนน 9.4 คะแนนจาก 10 คะแนนครับ สำหรับอันดับที่ 1 อย่าง One-Punch Man นี่ต้องบอกว่ามาแรงแซงโลกทางโค้งจริงๆนะครับ ผลงานอันสุดแสนจะแหวกแนว โดนใจวัยรุ่น ด้วยพระเอกหัวโล้นหน้าตาธรรมดา แต่กลับมีพลังมหาศาลที่มาจากการออกกำลังกายเพียง 2 ปี จัดการศัตรูได้เพียงหมัดเดียวทุกครั้ง แก่ไม่ได้เอาความจริงสักครั้ง ดูทีไรก็ฮาจริงๆครับ สำหรับพ่อหนุ่มไซตามะนายนี้ แต่เสียอย่างเดียว มังงะนี่รอนานเหลือเกิน แต่ละตอนกว่าจะมา 3 เดือนที รอใจแทบขาดเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 10 อันดับอนิเมะที่ได้รับเรทของ IMDB ที่สูงที่สุดในโลกที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หลายคนนั้นคงรู้จักและได้ดูทุกเรื่องเลยใช่ไหม แสดงว่าแก่มากนะเราอ่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าสำหรับผมก็ดูมาเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็แก่พอกันเลยนะครับสำหรับการจัดอันดับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ
ผมก็เพิ่งเคยจัดอันดับเป็นครั้งแรกนะครับ หากมีจุดไหนผิดพลาด หรือไม่ถูกหูผู้ฟังยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หากมีข้อติชมอะไรสามารถติชมไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมยอมน้อมรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ